Music Insight สับไม่ยั้ง ห้า เพลง rhythm และคอร์ดสุดปังจากรัฐ Tattoo Colour เราทุกคนทราบดีว่ามือ Guitar ที่เป็นหัวใจของวงดนตรี Tattoo Colour ที่ชื่อรัฐพิฆาตไพรี มีฝีมือฉกาจขนาดไหน คนที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจในการเล่นคอร์ดให้กับนักดนตรีมากมาย การแต่งเพลงที่จะเศร้า จะซึ้ง จะกวนจะฮา หรือจะแปลกแค่ไหนก็ทำได้ดี แถมร้องเพลงเพราะอีกด้วย เขาเป็นคนดนตรีคุณภาพอย่างไม่ต้องสงสัย จุดแข็งในการเล่น Guitar ของรัฐก็คือเรื่องของการเล่นคอร์ดนั่นเอง รูปแบบการจับคอร์ดที่น่าสนใจ ผสมกับความสามารถในการแต่งเพลง เรียบเรียงทำให้รัฐดีไซน์จังหวะเพื่อจะสับคอร์ดให้เป็นลูกจำได้อย่างยอดเยี่ยม จนเป็นเอกลักษณ์ในการเล่นของเขา โดยเฉพาะเพลงเร็วของ Tattoo Colour ที่ฟังสนุกสนานทุกสถานการณ์ เราเลือกออกมา ห้า เพลงที่มีลายการสับคอร์ด Guitar เท่ๆ แบบรัฐ Tattoo Colour มาฝากกัน ขาหมู นอกจากเรื่องของเนื้อเพลงที่ถูกชื่นชมเป็นพิเศษ Guitar ในเพลงนี้ riff intro การสับ Guitar สไตล์ฟังก์ในท่อน verse การสับคอร์ดลง ผสมกับท่อน Guitar แบบ octave เป็นเมโลดี้ การสะบัดข้อมือสับคอร์ด unison กับกลอง ในช่วงท่อนส่งของ hook และท่อนโซโล่ที่มีการสับคอร์ดเป็น rhythm ผสม สไตล์การเล่นของรัฐเด่นชัดจากเพลงนี้ และเป็นแนวทางการเล่นสำคัญของเขาซินเดอเรลล่า
เที่ยงคืนฉันออกมาคอยเธอก็ลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเธอไม่ทันร่ำ
หนึ่งในเพลงที่มีการเล่น rhythm ที่น่าสนใจ เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ต้องเล่นทุกงานทุกคอนเสิร์ตซินเดอเรลล่ากับ rhythm แบบ offbeat ดีจังหวะยก ในช่วงที่วงการเพลงไทย มีการเข้ามาของแนวสกา Tattoo Colour ก็เอามาประยุกต์ใช้ในเพลงนี้ ลูกสับคอร์ดท่อน pre-hook สุดมัน ลาย rhythm น่ารัก ที่ผสมกับเมโลดี้ในท่อนฮุก เป็นเพลงที่วงดนตรีกลางคืนทุกวงต้องเคยเล่น โกหก
บอกว่ารักรักรักฉันโกหกฉันนานวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับเอาถ้อยคำฉัน
เมื่อโชว์ของ Tattoo Colour ร้อนแรงขึ้น เพลงโกหกจะทำให้ดีกรี peak มากขึ้นอีก ที่เป็นอย่างนั้น เพราะการสับคอร์ดในเพลงนี้สะบัดข้อมือได้เอาเรื่องมากๆ ขนาดท่อนโซโล่ยังสับ rhythm ผสมลงไปด้วยเลย ยิ่งเวลาเล่นสด เพลงนี้จะถูกเร่งความเร็วขึ้น จนแทบจะกลายเป็นเพลงร็อกไปแล้ว เป็นเพลงที่รัฐมักจะสับคอร์ดด้วย feeling ของเพลง มากกว่าคำนึงถึงทฤษฎีเผด็จเกอร์ ท่อนสับคอร์ดสุดเท่ในท่อน intro โดยการเล่นเทคนิค Triple Stop การเล่นในรูปแบบคอร์ดในสามสายล่าง กับทางคอร์ดสวยๆ เช่นเดียวกับท่อนฮุก ที่เน้นโน้ตที่เป็น tension ประสานกับคอร์ด เป็นเพลงที่เน้นไอเดียในการเรียบเรียง ผสมทักษะในการเล่น rhythm Guitar อีกด้วย Super Car Care
ขอจองได้ไหม ไปดูหนังที่บ้านพี่ไหม อย่ากังวลไม่อันตราย
เพลงที่มีจังหวะจะโคนเท่มากๆ เพลงนี้ในการเล่น rhythm มีการผสมเอฟเฟกต์อย่างวาวๆ การเล่นโดยการสับคอร์ด กับเสียงอุตสาหให้เสียงบอร์ด แต่มือข้างที่เล่น จะดีดอยู่ตลอดเวลาเพื่อรักษา groove ของเพลงไว้ โดยจะกดคอร์ด เวลาที่จะลงพร้อมกับ snare เพลงนี้เป็นเพลงที่เหมาะกับการเรียนรู้พื้นฐานการเล่น Guitar rhythm มากๆ Guitar Hero ไม่จำเป็นที่จะต้องโซโล่ไฟแลบอย่างเดียว การเล่น rhythm คอร์ดดีๆ ผสมกับการเรียบเรียง การดีไซน์ดนตรี ก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจในการเล่น Guitar ได้เช่นเดียวกัน และนั่นก็คือสิ่งที่รัฐได้บอกเราผ่านบทเพลงทุกเพลงของ Tattoo Colour